กล้วยไข่ ลูกเล็กมาก ลูกอะไรวะ เสร็จแล้วกับข้าว ผักสด ต้มมะระ แกงพริกปลาบวกไข่ ข้าวกล้อง เพิ่งไปจาก ไปตลาดอินเดียมาเมื่อกี้นี้เอ้ยไม่ไม่ใช่ตลาดอินเดียร้านอินเดียเดี๋ยวซื้อของมากิน มาเริ่มกินแล้วหิวแล้ว มากินข้าวดีกว่า ข้าวกล้อง อืม แกงพริกปลา แกงแกงก็ใส่พริกเพลินหายเผ็ด ชิมดูเมื่อกี้เผ็ดแต่ว่ากินกับข้าวมันจะเผ็ดไหมเดี๋ยวลองดู ถ้าเผ็ดก็กินผักเยอะ น่าจะเผ็ดอยู่นะ อืม ก็ไม่เท่าไหร่ อืมอืม โอเค อร่อย อืม บ้านเราเรียกปลาแล้วปลาโอเออ เรียกแมคโครอน อืมไม่ค่อยมีก้าง อืม แตงกวาบ้างเหรอลูกเล็กๆอืม นี่ผักอะไรปะ อืมอืม ผักชีลาว อืม อืมอืม น้ำต้มมะระ สุดยอดอืม อืม กินต่อ เมื่อกี้ไปเติมน้ำแกงมา แต่แรกมันนึกจะเผ็ดไงมันไม่เผ็ด กินกับข้าวกล้องเพราะเรากินข้าวขาวมากไม่ได้ ต้องกินข้าวกล้อง อืม เผ็ด เผ็ดมาก หมอก็สั่งไงให้กินผักเยอะ กูซื้อมาเพียบเลย ไม่มีไขมัน มีแต่ปลา ผัก หมู หมูติดมันนิด ต้มมะระหมู กินของพยายามกินของสุกๆเออจะไปตามเขา ตามคนที่กินของดิบๆเดี๋ยวไม่นานอะ ได้ยอดวิวเท่าไหร่ก็เอาเงินนั้นไปรักษาตัวเอง พยายามกินของแบบ ถูกลักษณะกินดิบได้อย่าไปกินเยอะเหมือนเขา บางคนโอ้โหไปกินแต่ของดิบๆโชว์ใน Facebook โชว์ในอะไรต่างๆนานาออนไลน์ ทางในโซเชียล แต่หารู้ไหมว่า ยอดวิวของมึงอะ เงินที่มึงได้รับมาเดี๋ยวมึงต้องไปรักษาตัว กินของสุกดีที่สุด ช่องไหนที่เขา ทำของถูกสุกถูกหลักอนามัยอืมเขาเข้าไปดูแล้ว เข้าไปดูเยอะ สนับสนุนเขาเพราะมันเป็นทำให้เรารู้สึกหิวรู้สึกอยากแต่ช่องไหนที่มันกินดิบๆอ่ะอืม ก็ดูได้ กินได้แต่อย่าไปกินเยอะตามเขาเพราะบางคนร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน ของเขาอาจจะมี ภูมิต้านทานสูง ได้ป่ะแต่บางคนภูมิต้านทานต่ำไปกินของดิบทีเดียวจบเลยนะมันเข้าโรงพยาบาล เซกัง กินผักก็เยอะดี แต่ก็จะไปกินเยอะเกินอีก เออ กินผักเยอะเกินก็ไม่ดีนะ ผักเขียวผักอะไรอะเออ กินให้พอดีพอดี แต่กินเยอะเกินมันยับเวลาฉี่ออกมาเนี่ยเกลือเต็มเลย เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษก็ไม่รู้อะ อืม อืมอืม ผักชีลาวนี่ก็อร่อยนะ มันๆอ่ะ อืม สมัยก่อนไม่เคยชอบเลย กินเด็กๆนะ เพราะปกติเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักอ่ะ ตอนตัวเองป่วยขึ้นมาเนี่ยกินแต่ผัก ดีกว่าจิ้มน้ำพริก ถ้ากินน้ำพริกแม่งแดกผักเยอะแต่ถ้ากินพริกเครื่องแกงกับเผ็ดๆเดี๋ยวมันก็กินข้าวเยอะเงินนะ แต่ว่า ก็อย่างว่าต้องอดข้าวขาวกินข้าวกล้องอ่ะ อืม อืมมาละ เพิ่งต้ม เห็นไหม อืม นี่ ปลาเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้นะ เผ็ดปลาเครื่องแกง ปลาแกงพริกปักใต้แกงแบบปักใต้มันรสชาติมันเข้มข้นไง มันขวา กินผักมันก็อิ่มแล้ว ไม่ต้องกินข้าวเยอะ อืม มีวันนะ กินข้าวเคี้ยวๆเงี้ยต้องระวังนะไอสัตว์แม่งกัดลิ้นเขานี่ป๊าบเขาให้โอ้โห เจ็บที่หายเลือดไหลแต่ตอนนี้ไม่กล้าพูดในเวลาเคี้ยวข้าว มีหน้าคนโบราณเขาสอนว่า เวลากินข้าวห้ามพูด เออเพราะว่าระหว่างที่เราเคี้ยวเนี่ย เราก็จะ concentrate กับการเคี้ยวไงแต่เราพูดปั๊บเรานั่นไปกัดลิ้นตัวเองระวังเลือดไหลแล้ว ผักเขียวเนี่ยอร่อยนะ ทีแรกนึกว่าจะเหม็นเขียว มันก็ไม่เหม็นเหมือนชื่อมันเลย อื้อหือ อื้อหือ จำนะว่าอย่าเที่ยวไปกินตามไอ้ โซเชียลเขานะมึง กินให้รู้จักกิน เออกินรู้จักกินจะไปกินของดิบของนั่นตายนะมึงกูบอกด้วยขนาดกูกินของสุกกูก็จะตายแล้วมึงรู้ว่า แบบชอบกินตับอะไรวะ ทำเป็นงูเขียวไปชอบกินตับ เป็นคนธรรมดาไม่เป็นชอบกินตับ ตับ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  ตับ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  อืม กินปลาดีที่สุด เมื่อกี้คนจีนก็บอกปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไปขนส่งจากแดนไกลนี่กูพูดอะไรวะเนี่ย งงไปหมดแล้ว กินข้าวดีกว่า สองตัวปลา กินสองตัวคนเดียว ไม่ใช่ชุดใหญ่ตัวเล็กๆตัวก็ประมาณสัก สองขีดสองสามขีด อืม เจ็บหมูมาก่อน จำไว้ว่าผักเขียวอย่าไปกินเยอะ บางครั้งถ้ากินเยอะโอ้เอ้ยกินเยอะเกินไป เลือดเราไม่ดี เลือดเราจะมีปัญหา บางตัวกินเยอะมากไม่ได้นะ ผักบางตัวกินเยอะมากไม่ได้กินโอเวอร์ไม่ได้โอลิมิตไม่ได้ ไม่ใช่ว่าโอ้โหกินผักดีกินผักดีไม่ใช่หรอกเว้ยผักบางตัวต้องไปศึกษาด้วย ผักบางตัว ธาตุเหล็กมันสูง กินเยอะก็ไม่ดี รู้ว่า แต่เดิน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 ไปเดี๋ยวพอดีมึง ไปเจอแม่เหล็กดูดตุ๊บ ไปไหนไม่ได้ <laughs> ไอ้สัตว์เพราะในร่างกายมีธาตุเหล็กเยอะเออดูดจุ๊บเรียบร้อยจบ เออจะไป เล่นทำเล่นนะมึงธาตุเหล็กอ่ะเพราะในตัวมีแต่เหล็กเออ แต่มึงจะคิดว่ามึงมีธาตุเหล็กแล้วมึงจะ ขับรถไปชนใครก็ได้นะไม่ได้นะมึง เออ ธาตุเหล็กนะไม่ใช่เหล็ก <laughs> เข้าใจด้วย อืม แต่เราไม่กินขนมหวานนะ เออไม่กินขนมหวานเลย กินบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ใช่หวานเจี๊ยบนะไม่ใช่ น้ำเชื่อมจ๋านะไม่ใช่นะอาจจะลูกอมสักเม็ดนึง อ่ากินบัวลอยก็เอาแต่แป้งกับบัวลอยน้ำไม่เอาอะไรแบบนั้นเออจริงๆไม่กล้ากินเลย ตอนนี้เห็นน้ำหวานนะน้ำเชื่อมไซรัปก็ตาค้างกลัวกลัวเป็นคนเป็นโรคกลัวไปเลย เป็นคนที่กลัวน้ำหวานไปเลย ถ้าแฟนชื่อน้ำหวานไม่กูไม่เอา อร่อย ไอสัตว์เมื่อกี้ก็ใช้ช้อน กินไปกินมาแม่งสนุก <laughs> ล่อมือแม่งเลย <laughs> ดู มันน่าหยิบอะ เนื้อมันขาวสวยแน่นเปี้ยเป๊ะยิ่งกว่าสาวๆอีก อร่อย ไอสัตว์เมื่อกี้ก็ใช้ช้อน กินไปกินมาแม่งสนุก <laughs> ล่อมือแม่งเลย <laughs> ดู มันน่าหยิบอะ เนื้อมันขาวสวยแน่นเปี้ยเป๊ะยิ่งกว่าสาวๆอีก มันจะกินมากก็ดีนะ อืม เมื่อก่อนไม่เคยกินผักเลย ตั้งแต่ป่วยมานี่ ผักแม่งแดกเป็นควายอะ บางคนก็บอกแล้วเป็นเสือต้องกินเนื้อใช่ป่ะ เป็นควายต้องกินหญ้ากูยอมเป็นควายไม่เป็นเสือแล้วไอ้เหี้ยแล้วแม่งเป็นเสือแม่งเดี๋ยว ต้มมะระหมู กินของอะพยายามกินของสุกๆเออจะไปตามเขา ตามคนที่กินของดิบๆเดี๋ยวไม่นานอะ ได้ยอดวิวเท่าไหร่ก็เอาเงินนั้นไปรักษาตัวเอง พยายามกินของแบบ ถูกลักษณะ กินดิบได้อย่าไปกินเยอะเหมือนเขา บางคนโอ้โหไปกินแต่ของดิบๆ โชว์ใน Facebook โชว์ในอะไรต่างๆนานาออนไลน์ ทางในโซเชียล แต่หารู้ไหมว่า ไอ้ยอดวิวของมึงอะไอ้เงินที่มึงได้รับมา เดี๋ยวมึงต้องไปรักษาตัว กินของสุกดีที่สุด ช่องไหนที่เขา ทำของถูกสุกถูกหลักอนามัยอืมเขาเข้าไปดูแล้ว เข้าไปดูเยอะ สนับสนุนเขาเพราะมันเป็นทำให้เรารู้สึกหิวรู้สึกอยาก แต่ช่องไหนที่มันกินดิบๆอะอืม ก็ดูได้ กินได้ แต่อย่าไปกินเยอะตามเขา เพราะบางคนร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน ของเขาอาจจะมี ภูมิต้านทานสูง ใช่ป่ะแต่บางคนภูมิต้านทานต่ำไปกินของดิบทีเดียวจบเลยนะมันเข้าโรงพยาบาล เซกัง กินผักไปเยอะดี แต่ก็อย่าไปกินเยอะเกินอีก เออ กินผักเยอะเกินก็ไม่ดีนะ ผักเขียวผักอะไรอะเออ กินให้พอดีพอดี แต่กินเยอะเกินมันยับเวลาฉี่ออกมาเนี่ย เกลือเต็มเลย เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษก็ไม่รู้อะ